เอาละครับสวัสดีครับกลับพบกันนะครับกับไซตัสวันนี้เราจะมาลง 4v4 แดนชำระบาปนะทุกคนนะ แต่ว่าดูจากท่าทางแล้วเพื่อนเราน่าจะโอเคนะ หรือเปล่า ล่วงไปหนึ่ง เก็บมันก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนก่อนชุบเพื่อนมันขึ้นมา
First blood.
โอ้ยเก็บก่อน
Double kill.
ใคร double kill ไม่รู้ว่ะ มัน <laughs> ไม่ใช่เราแน่ๆล่ะ เราซ้ำศพตลอด <laughs> มา ใช้ได้ใช้ได้เพื่อนเรารอบนี้ป่ะน่าจะใช้ได้นะ เอาปืนอะไรดี ปืนนี้ดีกว่า นี่แหละ ปืนมาใหม่ก็หลายอย่างหลายกระบอกอยู่นะหลายชนิดอยู่นะ เห็น แวบๆแล้วอะ โอ้โหรัวกันใหญ่เลย โอ้เพื่ออะไรเพื่ออะไรข่มขู่วะ ยิงมั่งยิงมั่งยิงมั่ง โอ้ยล่วงโห มาเป็นหากระสุนเลย เดี๋ยว
First blood.
ไปเลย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 ไม่ต้องรอ โอ้โห ภาษาจีนด้วยว่ะ มันข้ามเซิร์ฟเปล่าวะเนี่ยฮะ ดูจะตบเดี๋ยวจะตบให้คว่ำเลยเดี๋ยวก่อนเล่นอย่างนี้ใช่ไหม นี่แน่ โหย่อยยับเลยเพื่อน โอเค เอาจริงละ ขอนิดนึงแล้วกันนะ โมโห โอ้โหโมโหก็พอซื้อเกาะไม่ได้ต่างหาก โมโหไปแค่นั้นละพี่ จะโมโหไปทำไม ตังค์ไม่พอจะซื้อเกาะด้วยซ้ำ เพราะภาษาจีนนี่เพื่อนเรานี่หว่า เอ้ยนึกว่า ต่างทีมนึกว่าคู่ต่อสู้ แอบอยู่นี่ก่อน ดูเราก่อนอยู่ตรงไหน ในบ้าน มาแล้ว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 
First blood.
เสร็จไปหนึ่งใจเย็นเพื่อนค่อยไปค่อยไปค่อยไปใจเย็น อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น วิ่งนำหน้าตลอดเลยโอ้ ไหนแล้วเนี่ยทำไมมันกว้างจังวะน่ะ โอ้โหแมปก็กว้างเกิน รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้เห็นไอ้วอลมันตั้งอยู่ตรงนี้ปะ โอ้ไม่ได้นี่หว่า ใครตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหไอ้วอลไอ้วงบีบ ลวงหนึ่ง
Double kill.
เฮ้ยเพื่อนเราตายหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ยไม่ได้วะ
Double kill.
อย่าเรียบร้อยเฮ้ยอย่า ที่สุดก็ชนะเกือบตาย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นใจเย็นๆสายใจเข้าลึกๆอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะทุกคนนะ สงครามยังไม่จบ สงครามยังไม่จบ มา พร้อมยัง ไอ้ trigger นี่ช่วยได้เยอะเลยว่ะไอ้ตัวเสือตัวเนี้ย มันเหมือนมันล็อกเป้าหมายอะแล้วลด cooldown ของ skill เราลง ไป ลุยเพื่อนลุย 2-1แล้วไป ใจเย็นอีหนู โหดว่ะ มาโหดว่ะมาโหดว่ะ มาโหดว่ะ มาโหดว่ะมาโหดว่ะ
First blood. Double kill.
เรียบร้อย
Double kill.
ไอ้ยะแตกสอง
Double kill.
Double kill จับไป2โอ้ชนะจนได้ เกือบไป เกมสุดท้ายใจเย็นนะ สูดหายใจเข้าลึกๆ ใจเย็นเจนเกมสุดท้ายใจเย็น ตึงอยู่นะ เดี๋ยวซื้อเหตุก่อน ระเบิด แบบพี่ไม่ต้องใช้วอสดกันไปเลย
บายบายเพื่อน
อ่ะมันได้ยินกูด้วยเหรอวะเนี่ย มาโหดอ่ะ
First blood.
เก็บไปหนึ่ง โอเคประมาณนี้มั้ง อยู่ข้างบนวะ โอ้ยล่วงเร็วเพื่อนเร็ว โอ้โห ยิงมันยิงมันยิงมัน แล้วเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วเร็ว ต้องลีลาไปเลย
Double kill.
<laughs> แล้วแต่จะไปลีลาทำไมเนี่ย มันเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วเนี่ยไป นี่ไง <laughs> นี่ไงตายหมู่
Double kill.
เรียบร้อยแจ๋ว พระเอกตาย อ้าว หนูได้ MVP เฉยเลย โอ้โหพี่นี่แบบพระเอกไม่ตายตอนจบเลยตายก่อนตลอดพระเอกโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกับไซตัสสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ